ถ้าเฮาซวมาถึงการประกวด Miss Universe ทุกคนอาจจะนึกถึงการประกวดที่มันยิ่งใหญ่อลังการนะแต่การประกวดยิ่งใหญ่อลังการนั้นมันก็มีข้อผิดพลาดหรือว่ามีข้อตําหนิหรือ a c c i d e เ t เ,เกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะเพราะว่ามันเป็นรายการท่ายทอดสดเพราะฉะนั้นเมื่อน,นี้เฮาจะพาทุกคนไปเบิ่งองความปุความฮา,มาความโบะ๊บะของการประกวด m นะิ s s u n i v e r s e เนาะกลาบสบัสดีทุกคนเนาะื้อนี้พบกับช่องอาทิ์รีแคป เนาะบพว่าจะเป็นตัวนางงามพิธีกรเองหรือว่าอ่าการย่างการเดินเนาะเขาจะมาเบื้องความโปุความหาของการประกวดมิชชันนีเวิร์สกันว่ามันจะมีความโป๊ะความหาทางด้านแต่เนี่ยเนาะเพราะว่าทุกปีมันก็มีการโป๊กการหากันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าอ่าว่าจะเป็นสเีปเอยนางงามเอยมันก็เกิดอ่าความปุกกันเกิดขึ้นเพราะเพราะว่าการประกวดในเวทีการท่ายอดสุดนะมันก็มีอุบิเหตุมันก็มีข้อผิดพลาดและก็เป็นอ่า เป็นมีมให่เฮาเบิ่งแล้วมีเกิดการอ่ะตลุกขบขำเลยอ่ะเป็นมีมที่เฮาเจดจำในปีนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเฮาบอรอซานเนาะเขาจะไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ สำหรับนางงามจากเอลซาวดอร์นี่นงางใช้ภาษามือในการแนะนำตเนะก็ถือว่าเฮ้ยเป็นอย่างที่แปลกใหม่แล้วก็เก๋ดี้อม <laughs> แนะนำตวนี่ค่อยรู้สึกว่านางงามจากประเทศหนึ่งที่แนะนำตวที่ซื้อค่อนข้างที่จะอโอ้โหโคตรคักเลยฟัง <laughs> นางงามจากการน่ารู้สึกว่าเวลานางแนะนำตัขนาะซื้อนางจะค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็มีเอกลักษณ์ อ๋อคุมๆๆคมาดูประมาณนั้นแหละมันก็นเลยให้ที่เราเป็นตาเฮ้ยเ <laughs> ป็นตาหัวอีกหนึ่งนะดึงเสื้อต้อนอีกขึ้นอีกน้อยนึงการพิณโคตรพัสโรเมนิอาความโป้ความโปม้แมนจะดึงเสื้อต้อนตึ๊กตึกๆๆยันนมหลุดความโป้ความโป้ของพิธีกรน,นั่นเองในการประกาศซื้อของนางงามออสเตรเลียมาฟังกันซื้อกันเลยดาริอาอาย27ปีและกำลังทำงานเพื่อ Few moments later. ดเรียซื่อประเทศหรือซื่อนางอันนี้เฮทในเฮงงเลยสรุปโดเรียหรือออสเซเลียหรือว่าจะเป็นซื่อของนางอันนี้กับผมหูเฮทในเฮาหลายคนสงสัยแต่คิดแล้วก็สงสัยสำหรับฮอบสุดไวน์นามเนาะนางงามหลายคนจะใส่บิงกินี่ผิดคาดกับนางงามจากบาเรนนางงามจากบาเรนคือใส่สุดสูตรยาวมาเลยนี่คือเป็นนี่อย่างที่ ไม่อยากคิดเลยลเรพราะว่านางงามประเทศขาเจ้าอ่ามันเป็นมุสลิมเหมือนบอกขาเจ้าว่าสามารถที่จะเปิดเลือนล่างในการโชว์ได้ก็เลยได้ใส่ชุดนั้นออกมาก็รู้สึกว่า <c oughs> ในควสมิมซู่อมประชันก็ใส่ชุดแบบนี้มามันก็เฮ้ยเป็นสิ่งที่น่าจดจำของนางงามจากบาเรนของนางงามจากอ่าฟิลลานแลนด์ก็เลยว่านางจะยังปัวสมได้เ,เออมาสิ ก็ฟาดไปเลยสิคะก็ฟาดไปเลยสิคะรู้สึกว่าโอ้โหนางมาย่างเอาทุบๆๆจับเาฟาดทุบแล้วเฮ้ยไะกวนไผยมาไะกวนไผยมามานางงามประเทศต่อไปคือบราซิลนั่นเองโอ้โหสะดุดรู้สึกว่านางงามประเทศนี้เซไปแล้วก็เซมาเซมาแล้วก็เซไปเซไปแล้วก็เซมาเซมาเซไปเซไป เซไปเซ <laughs> ไปก่อไปแม่จะเป็นการสะดุดของนางงามจากอ่าบุกเรียโอ้ยสำ, <c oughs> สำหรับอักซิเดียนนี่กะมันก็เกิดขึ้นกับทุกคนนะเพราะมันเป็นกระโปรงที่ยาวๆาะแะ้วมันก็เกิดแล้วมันก็สุดพ่วก เพราะว่ <izon> วาเวทีเขาจะว่าเวทีปีนี้มันกับม er ืนได้ฮะนะยา่างไปนางงามกับสะดุดแล้วก็สะดุดกับกระโปรงยาวก็สะดุดเดีายวล่างปักล่างปัก หันมาแล้วก็เฟียสหันไปแล้วก็อัอกซิเดนทุกคนเลยปีนี้ <_ t os> ตกมือเหรอนางงามสะดุดกับหลายคนนะเพราะว่าเวทีมันอาจจะมืนก็นได้แต่คนนี้มันสะดุดหน,น่อยเนี่ยมันก็นเลยบ่ค่อยอ่ามีอย่างให้เขาดึงดูดไปได้ <_ S 1> <_ t os> in business administration and started company with her sister designing and company started her a and producing ผ้าผ้ากระโปรงแล้วนางนางสงสัยนางจะหมุนนาะนางจะหมุนแล้วเลยผ้าผ้า,าอันกระโปรงชุดราตรีมันเลยพันค่ะพันกับเกืบมันก็เลยบ่สามารถที่จะหมุนที่ตามนางชิดในหัวไอคิวอย่างก่ในการคิดว่าจะต้องเดินย่างแบบนีนะ้มันก็เลยเหตให้เป็นปุ๊บ แนความโบะต่อไปแม่นนางงามโคลอมเบียกับปารักไวเยียบกับโป่งกัน vaccination thank you เมือใหญ่โคลอมเบียจะเยียบกับโปงค่อยใหญ่โคลอมเบียจะเยียบกับโป่งค่อยนางถกกับโป่งนัรง น้อร <Yes ู้สึกว่าโอ้โหนางงามจากแคมเบเดีย่ย่งมาบนกินดีแล้วถึกนางงามจากแคนเบอรูนแย่งซีนสุดๆอุ้ยเห็นป่าย่โคตรแย่งซีนเลยรู้สึกว่าตำนานนี้รู้สึกว่าจะเป็นการแย่งซีนที่ แอลันปัดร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 ันปัดกันเลยทีเดียวผมสว่าโอ้โหมันคือแย่งซีนนางงามจากแคมโบเดีาไปเต็มเต็มแมรลดีหินกำลังโพสปุ๊บแคมารูนย่างมาบลมปุ๊บกับชุดสีเหลืองทองปุ๊บแย่งซีนปั๊บกับแอลรันปัดปุ๊บปั๊บปุ๊บไปเลยส่วนคลิปนี้แมนคนอาจจะอึ้งเลยหละคนค่อยเบิ้งตอนที่แล้วค่อยกัดอึ้งคือกันตอนที่สตีมฮาวิเขาเจ้าประกาศว่าปัวชูเกอร์ฟัง เอาอีกแล้วสตี๊เอาอีกแล้วุงสตีฟหาใจความอีกแล้วนะครับเอยถึงชื่อประเทศหรือสายสปโตุเอันนี้นะ <c oughs> คนงงเป็นน้าเป็นแถวทั่วหอนางงามจกากพารากวัยกับอินเดียกับหน้าเวิร์หน้าเหอ่น,นี่เลยฮะสตีฟเจะกาศอีอย่างนี้นะ คอยเป็นปารากวัยนะคอยเหมือนปรตุเโกโซใส่เสื้อมันคือกันที่บอกพปรตุกโกกับปารากวัยมันมสตีฟอาจจะงงๆสองประเทศนี่ะพปรชุกโกกับปารากวัยมาน,นั่นแหละเห็นให้สตีฟกับถึกเอยขาดอีกปีหนึ่งกับหืเอาอีกแล้วสตีฟเจะเอาอีกแล้วะมีมสตีฟนี่เกิดขึ้นกับทุกปีทุกปีเลยนึกว่าปีนี้จะบุกเกิดคืนสุดท้ายเอาเอาอีกแล้วอันสุดท้ายนี้ค่อยยกให้อ่า สำหรับการประกวด MISS UNIVERSE ในครั้งนี้ในปี2 0 1 1นี่ค่อยให้อ่านางงามฟิลิปปินส์กับนางงามโคลมเบียที่ตุกฮอบนํำกันแล้วก็กอดกันค่อยรู้สึกว่าค่อยมักฮู้นี้ค่อยรู้สึกว่าเป็นมีมที่อ่ากอดกันแล้วก็นึกออกบปี2015นะอันหลังจากสตีมฮาวีประกาศผิดมันบอกแล้วกันางงามจากโคุรมเบียกับนางงามจากฟิลิปปินส์กับเบรเว้ากันแล้วกับเบร เจออย่างกันเลยฮะนะแล,แล้วมาปี2 0 0 1เห็นนางงามโคลอมเบียกับนางงามฟิลิปปินส์ตุกหอมแล้วกอดกันรู้สึกว่าแล้วเขาเจ้ามาตัดมีมใช่กันนะรู้สึกว่าโอ้ยม่์กดเป็นอีอย่างที่น่าฮักดีอะ่ะรู้สึกว่าแล้วเขาเขียนแซว่า The Wall แล้วเมยครเขาต่อมาแม่ส Stop the Wall ์นะต่อไปแม่เก a m e on the Wall ต่อมาแม่ส Stop the Wall รู้สึกว่าเป็นอีอย่างที่มีมที่โคตรมากเลยมีมนี้ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการเบื้องความโปความโป้ความหาสำหรับการประกวดมิชชี่เวนวิลซสเนาะสำหรับทุกคนมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แลวก็กดกระดิ่งให้เลยทุกคนเนาะ <ๆ S 1> เพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้อาทิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกันแล้วกันนะฝากกดไลค์กด u b บสไคร้ยี่ว่าเนี่ยติ้งติงๆงๆๆๆแล้วก็กดกระดิ่งให้เลยทุกคนเพราะว่าจะได้เปิดการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวเนาะสำหรับทุกคนมักเฮ็ดคลิปแบบนี้มักเฮ็ดอธิมาร์คเฮ็ดคลิปประมาณนี้ ติดเตียงได้นะเมื่อนี้ขอเกล้าคำว่ากราเซียสบายเลยทุกคน